เมื่อเราได้เห็นใครทำอะไร หรือได้ยินใครพูดอะไรก็ตาม จงอย่าไปคิดติเตียนเขาเป็นอันขาด เพราะเป็นการสร้างบาปกรรมให้แก่ตัวเราเอง และในวันหน้า เราก็จะถูกเขาคิดติเตียนเราเหมือนกัน สมมุติว่าเราได้ยินเขาพูดคำหยาบ หากเราไปคิดติเตียนเขาว่าเขาพูดไม่ดี นั่นคือการสร้างบาปกรรมที่ใจของเราแล้ว เพราะความไม่ดี มันไม่ได้เกิดจากคำพูดของเขา แต่มันเกิดจากความคิดของเรา ถ้าเราไม่คิด ความไม่ดีก็ไม่มี พวกเราก็รู้กันอยู่ว่า ทุกอย่างมันเกิดที่ใจของเรา ให้แก้ที่ใจของเรา คือแก้ที่ความคิดของเรานั่นเอง หากเราไปแก้ที่คนอื่น หรือไปแก้ที่สิ่งแวดล้อม เรานั่นแหละคือคนพาล ที่จริงแล้ว พระอาจารย์ก็มักจะพูดอยู่เสมอว่า เขาชั่วเพราะเราคิด เขาผิดเพราะเราปรุง ฉะนั้นความผิดของคนอื่นเกิดจากความคิดของเรา ถ้าเราได้เห็นใครทำอะไร หรือได้ยินใครพูดอะไรก็ตาม หากเราคิดในแง่ดี จิตของเราก็เป็นบุญ หากเราคิดในแง่ไม่ดี จิตของเราก็เป็นบาป แต่ถ้าหากเราไม่คิดอะไร เพียงสักแต่ว่าได้เห็น สักแต่ว่าได้ยิน ไม่คิดในแง่ดีและไม่ดี จิตของเราคือพุทธะ ซึ่งเป็นจิตที่อยู่เหนือบุญและบาป นั่นคือจิตของผู้พ้นทุกข์